จะเป็นท่าเรือวัดโพธิ์ ท่าเรือเขียวนะครับ จะมีนัก นี่คือบรรยากาศท่าเรือวัดโพธิ์นะครับ ท่าเรือเขียววัดโพธิ์ นี่ก็จะเป็นวัดอรุณนะครับพี่น้อง สวยงามพี่น้องครับ ข้างด้านหลังนี่ก็โอ้ นี่ครับ โอ้ เรือ เต็มเลยครับ เรือนักท่องเที่ยวนะ นี่จะเป็นวัดอรุณนะครับ เห็นพระปรางค์วัดอรุณเลย เต็มไปด้วยเรือนักท่องเที่ยว ถ้าเป็นกลางคืนนี่ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ถ้าเป็นกลางคืน ถ้าเป็นยามกลางคืนนี่คือจะสวยงามขนาด กลางเว็นก็ยังมีทะเล แบ็คกราวด์ด้านหลังนี่ก็คลาสสิกขนาดพี่น้องเลย ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนครับ นั่นทางหน้านี่ก็คือท่าเรือวัดโพธิ์นะครับ นี่คือซอยประตูนกยูงพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งชมภาพบรรยากาศนะครับ ท่าเรือวัดโพธิ์อีกเทื่อนึงนะครับ เพราะว่าเคยมาแล้วเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้เบิ่งภาพบรรยากาศนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ครับ จะเป็นท่าเรือวัดโพธิ์ ท่าเรือเขียวนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาชมภาพบรรยากาศ รับลม จะมีร้านคาฟงคาเฟ่นะครับพี่น้องครับ เนี่ย นี่ครับ นี่คือบรรยากาศท่าเรือวัดโพธิ์นะครับ ท่าเรือเขียววัดโพธิ์ นี่ครับ ฝั่งพุ้นก็จะเป็นกองทัพ กองบัญชาการกองทัพเรือนะครับ นี่ก็จะเป็นวัดอรุณนะครับพี่น้อง อาคารศาลาสวยงามพี่น้องครับ ถึงซากด้านหลังนี่ก็ โอ้ เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านซึ่งเป็นภาพที่คลาสสิกขนาดพี่น้องครับ เป็นทรงหลังเก่านะฮะ นี่สวยงามพี่น้อง คลาสสิกขนาดเลย เนี่ย เดี๋ยวพามาเบิ่งภาพบรรยากาศ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง นี่ครับโอ้เรือ นำเที่ยวครับมันนะ อันนี้จะเป็นเรือ ข้ามฝั่ง ก็มีเรือ ท่องเที่ยวก็มีนะครับคุณ นักท่องเที่ยวเต็มเลย ชมภาพบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้ครับทางพุ่นตึกสูงๆนี่ก็โอ้ นะครับพี่น้องครับฝั่งพุ้นก็จะเป็นวัดประยูรนะครับ นี่ก็จะเป็นฐานทัพเรือนะครับ เรือเต็มเลยนะครับพี่น้องเรือนักท่องเที่ยวนะ นี่จะเป็นวัดอรุณนะครับเห็นพระปรางวัดอรุณเลย วิวภาพบรรยากาศโหสุดยอดพี่น้องครับ แล้วก็จะเป็นโซนนี้จะเป็นทางโค้งของเจ้าพระยานะครับ ลีโค้งไปทางพุ้นจะไปทาง วัดประยูรนะครับ ฐานทัพเรือ วัดอรุณนะครับ เต็มไปด้วยเรือ นักท่องเที่ยว เรือนำเที่ยวนะครับ แล้วก็จะมีเรือโดยสาร โอ้ เป็นวิวที่สวยงามขนาดพี่น้องถ้าเป็นกลางคืนนี่โหสุดยอดเลยครับถ้าเป็นกลางคืนตัวนี้นี่ ถ้าเป็นกลางคืนนี่จะไฟแสงส่องไฟนี่โหเหลืองอร่าม ของวัดอรุณนี่ฮะ สวยงามครับถ้ามายามกลางคืนนี่อันนี้เอาภาพบรรยากาศยามกลางเว้นมาเฮอเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ครับ นี่คือวิวภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับวัดอรุณนะครับพี่น้องครับ โอ้สวยงามขนาดพี่น้องวิวหลักล้านนะครับ ถ้าเป็นยามกลางคืนนี่คือจะสวยงามขนาดครับ อันนี้กลางเว้นมันก็ยังมีท่านได้ วิว เป็นแสงไฟนะครับพี่น้อง นี่ฮะแต่ว่าเรือนี่โอ้ขวักไขว่เลย สุดยอดเลยครับเรือลายขนาดพี่น้อง นะ นักท่องเที่ยวโอ้โห นี่แบ็คกราวด์ด้านหลังนี่ก็คลาสสิกขนาดพี่น้องเลย นี่ครับ เป็นบ้านไม้นะครับ ทรงคลาสสิกเป็นบ้านไม้เก่าๆนะครับ ท่าเรือวัดพระเชตุพนนะครับ เมืองพี่น้องครับโอ้โห ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เนี่ย โอ้ วิวทางพี้แฮ่งสวยงามพี่น้องเอ้ย เนี่ย ตึกสูงๆ แถวไอคอนสยามนะครับผม ครับผม ไอคอนสยาม วิวหลักล้านเลยพี่น้องครับ เรือนักท่องเที่ยวนะครับ เต็มลำเรือเลยครับ อยู่ทางเทิง ชมภาพบรรยากาศ เอาภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับ นี่บรรยากาศด้านหลังนะครับ ด้านนี้จะมีสองศาลา นักท่องเที่ยวมาเอาวิวทิวทัศน์นะครับ ศาลาหลังนี้นะครับ จะมีคาฟงคาเฟ่หลายพี่น้องครับ สวยงามทางพี้นี่ โอ้ คนนักท่องเที่ยวก็เต็มลำเรืออาญะเลย ลงที่วัดอรุณนะครับ เอาวิวภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องมาเบิ่งครับ นี่คือท่าเรือวัดโพธิ์นะครับ สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จสมบูรณ์นี่ก็ โอ้ สวยงามอยู่พี่น้องครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็จะประมาณนี้เนาะครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม